สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการ ซ่อมโคมไฟหน้านะครับผม อันนี้ผมก็ได้ทำการ แก้ไขปรับเปลี่ยนไปได้สักนิดนึงแล้ว ก็ โคมตัวนี้นะครับ ชนมาก็แตกสภาพนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมก็กำลัง ประกอบร่างนะครับผม เอาชิ้นส่วนอีกโคมหนึ่งที่แตกเหมือนกัน แต่ ชิ้นส่วนตรงนั้นก็แตกไม่เยอะนะครับ ก็เอามาสับกันนะครับผม อย่างกับตัวนี้ นี่นะครับ อันชิ้นนี้ก็ไม่ใช่โคมเก่านะครับ เป็นของอีกโคมหนึ่ง แต่มันก็พอดูได้นะครับผม นี่ก็แตกรอยแตกไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าจะให้เหมือนกันจริงๆ คือโคมเดิมนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ อันนี้มองคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เวลาประกอบร่างเข้าไปนะ อันนู้นคือโคมที่เสร็จแล้วนะครับ ตอนแรกก็แตกเหมือนกันเลยนะครับผม อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม งานที่ได้นะครับ ครับผม ตอนแรกก็แตกแบบนี้เลยนะ แตกแบบนี้เลยนะ ละเอียดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ อันนี้ลูกค้ามาจากพระราม 9นะครับผม ก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็รอรับของได้เลยนะครับ อันนี้ก็แตกเหมือนกันนะครับ หูข้างหลัง อันนี้เดี๋ยวเชื่อมหูยึด เอาไปประกอบได้แน่นอนนะครับผม นี่นะครับ หูยึดแตกนะครับ โคมหลังแตกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ยังไม่ได้เก็บ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็แตก แบบละเอียดมาเลยนะครับผม ก็ ชนมาแบบสภาพไม่น่าซ่อมนะครับผม เจ้าของบอก แต่เขาเห็นว่าผมรับทำอยู่นะครับ เขาก็เลยเอามาให้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ งาน ก็ส่วนชิ้นที่แตกนะครับ ตัวเนี้ย ตอนนี้ก็จะเหมือนเดิมแล้วนะครับ ใกล้เคียงแล้วเหลือตัดต่อนิดหน่อยนะครับผม ก็ จริงๆชิ้นนี้ไม่ใช่ของเขานะครับ ชิ้นนี้จะเป็นของอีกโคมหนึ่ง ของเขาจะเป็นชิ้นนี้ ที่ผมได้ตัดออกไปนะครับ ก็ดูรอยเดิมนะครับผม นี่นะครับ รอยเดิมที่ตัดนะครับผม เห็นไหม นี่นะครับผม รอยเดิมนะครับ ที่ตัดออกไป อันนี้คือของเขานะครับ แต่ของเขามันแตกเยอะนะครับ ของอีกโคมอีกตัวหนึ่งก็แตกเยอะเหมือนกันนะครับ แต่มันก็พอประกอบได้นะครับผม นี่นะครับ ผมก็เลยตัดมานะครับ ตัดมาประกอบนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับผม เดี๋ยวไอ้ส่วนที่เกินนะครับ ตัวนี้นะครับที่เกิน เดี๋ยวเราก็ขีดปากกานะครับ แล้วก็ตัด เพื่อประกอบร่างกันนะครับผม แล้วเราก็เชื่อม แล้วก็ทำสีใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โคมไฟ PCX ตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2020 รับซ่อมนะครับผม 20 21 ก็รับซ่อมนะครับ ถ้าเป็นโคมไฟหน้า PCX นะครับ ทุกรุ่นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม รับซ่อมไฟช็อต น้ำเข้าอะไรเงี้ย ส่งมาได้นะครับผม อันนี้ผมก็มาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อใครจะเอาไปต่อยอดได้ก็ ยินดีนะครับผม ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ โคมที่เสร็จแล้วนะครับ งานตอนแรกก็โอ้เยินเหมือนกัน มาตอนแรกครอบใสก็แตกมานะครับ อันนี้ได้ทำการซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ฝาครอบใสนี่ลูกค้าอยากได้แบบมัวมัวหน่อยนะครับ ก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้มันก็จะไม่ได้ใสมากนะครับ ถ้าใสมากจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือใสนะครับ อันนี้เหลือ ตัดแต่งนิดหน่อยนะครับผม ก็ใกล้เคียงละ ก็เหมือนของเดิมแล้วนะครับ อันนี้ชิ้นล่าง ชายล่างนะครับผม ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้แตกนะครับผม แต่ผมไม่ดูนี่นะครับผม ชายล่างเขาแตกมานะ ก็ผมมองแล้วว่าผมมีอะไรครับ ก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะชายล่างเขาแตกมา ก็ ประมาณนี้นะครับผม คือระบบไฟถ้าไฟช็อตก็ซ่อมได้นะครับ รับซ่อมนะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วกันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ชมนะครับ ก็ดูตอนนี้ตอนที่ว่ามันมีรอยร้าวก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปขึ้นทำพื้นแล้วก็ทำสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ว่ามันเสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ